คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด ก่อนอื่นลุงจ๊าบก็ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยสำหรับท่านที่มีโชคถูกรางวัล และก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับท่านที่ยังไม่มีโชค ครับเรามาพูดคุยเรื่องตัวเลขงวดต่อไปกันเลย งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของมังกรไฟ มังกรไฟให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด เด่นเลขศูนย์กับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้ หกเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หนึ่งเก้าหก ให้ หกเก้า ออก เก้าหก ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มังกรไฟยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อรวยและงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยและให้เลขสองกับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง แปด สอง ถ้าเลขแปดมาก็จะมี หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด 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 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้า ถ้าเรามาตามกันว่างวดนี้ รวยและจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เมธีกาแฟดำให้เลขสองตัวเดียวให้เลขสองชุดสองตัวให้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ชุดสามตัวให้ สี่ห้าสอง ห้าสองสาม สำหรับอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เลขแปดกับเลขเก้าตัวเดียวให้เลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดเจ็ด แปดเก้า ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสาม เก้าห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่าจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เสือน้อยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เสือน้อยให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่งชุดสองตัวให้ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า ชุดสามตัวให้ สองหกหนึ่ง หกหนึ่งเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เสือน้อยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขเวทมนต์งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเวทมนต์ให้เลขสองกับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขเวทมนต์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อได้อาจารย์ศักดิ์สิริงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ศักดิ์สิริให้ชนเด่นให้ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขเจ็ด ตัวเดียวให้เลขสอง ชุดสองตัวให้ ศูนย์สอง สามสอง ห้าสอง แปดสอง ชุดสามตัวให้ เก้าศูนย์สอง สี่สามสอง หกห้าสอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์สิริจะกลับมาให้เข้าเป้าไหม คำมาต่อกันเลยครับมาต่อยอดมหาลอยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดมหาลอยให้เลขห้ากับเลขหกตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี สองห้า สามห้า เจ็ดห้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี สองหก สามหก เจ็ดหก เบิ้ล ห้าห้า ชุดสามตัวให้ เก้าสามหก ศูนย์เจ็ดห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ยอดมหาลอยจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขดาวพระศุกร์งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขดาวพระศุกร์ให้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สามศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขดาวพระศุกร์จะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อยฝ้ายดอยปุยงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ้ายดอยปุยให้เด่นเลขสามกับเลขสอง คู่เงินสิบสองชุดให้ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง สองห้า สามห้า สี่ห้า แปดห้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า แปดเก้า ชุดสามตัวให้ หกสองหนึ่ง เจ็ดสองห้า ศูนย์ สองเก้า ศูนย์สามหนึ่ง หกสามห้า สองสามเก้า คู่เดียวให้สองห้าชุดเดียวให้เจ็ดสองห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝ้ายดอยปุยให้ศูนย์สองกับหกเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าหกเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สอง ให้หกเก้ากับศูนย์สอง ศูนย์สองถูกเลขท้ายสองตัว หกเก้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ฝ้ายดอยปุยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ทำมาต่อกันเลยครับมาต่อร้อยเอกจุ๊บงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าร้อยเอกจุ๊บให้เด่นเลขหกกับเลขสามตัวเดียวให้เลขหกชุดสองตัวให้ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหกชุดสามตัวให้ หกสามเจ็ด หกห้าสาม สามหนึ่งหก สามห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดห้าหก เก้าหกสาม เก้าเจ็ดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาร้อยเอกจุ๊บให้ศูนย์สองกับหกเก้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าหกเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สอง ให้ศูนย์สองกับหกเก้า ศูนย์สองถูกเลขท้ายสองตัว หกเก้าถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อยเอกจุ๊บจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อเสี่ยงโชคจากต้นโพงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลขสองตัวเดียวให้เลขสองชุดสามตัวให้ หกหนึ่งสอง หนึ่งสองสี่ สองสี่หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าหกให้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนชุดสามตัวไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เสี่ยงโชคจากต้นโพยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่นหนึ่ง สอง สาม สอง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า สามชุดเด่น หนึ่ง เจ็ด สาม สาม เจ็ด สามสำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ